สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ในคลิปนี้เราจะมาดูดวงความรักกันนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม นี้ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่หนุมานกับนางเบญจกายค่ะ ตามมาด้วยไพ่ท่านท้าววิรูปักษ์และใบสรุปคือไพ่กามเทพค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดความรักขึ้นแบบรวดเร็วค่ะ แต่ว่ามีข้อควรระวังนะคะ ด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความรักเข้ามามากมายค่ะ จะต้องเลือกดีๆค่ะ ระหว่างคู่แท้กับคู่เทียมนะคะ จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเอ่อความรักอย่างแรกนะคะ จะเป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว แต่ว่าหวังความสัมพันธ์ทางกายค่ะ ไม่ยึดติดในเรื่องของความผูกพัน ไม่รักแบบรักแบบไม่ผูกพันนะคะ รักแบบ รักแบบไม่มีข้อผูกมัดอะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะค่ะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่ามีเสน่ห์อะค่ะ มีเสน่ห์แล้วก็เป็นความรักที่มัน เป็นความรักที่มันเกิดขึ้นแบบด่วนกระทันหันไม่ทันตั้งตัวค่ะ เกิดขึ้นแบบรวดเร็วอะค่ะ แต่ว่าเป็นความรักที่มีความเสี่ยงค่ะ มีความเสี่ยงคือไม่ใช่ความรักที่มั่นคงอะ เป็นความรักที่มีความเสี่ยงคือผ่านมาแล้วก็ผ่านไปยึด ยึด เอ่อ ยึดติดอะไรไม่ได้ คาดหวังอะไรไม่ได้ ไม่มีความผูกพัน ไม่มีการผูกมัด ไม่มีข้อ ไม่มีข้อ เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่มี ไม่มีสัญญาทางใจ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น นอกเหนือจากความผูกพันทางกายก็ยังไม่มี คือรักแบบไม่ผูกพันจริงๆ อันนี้เป็นข้อควรระวังนะคะ ไพ่ท่านท้าววิรูปักษ์อะค่ะ คู่ครองคนรักที่เหมาะสมสำหรับคุณน่ะ จะต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจเท่านั้นนะ ถึงจะเป็นเกณฑ์ที่จะเป็นคู่รักที่เหมาะสม เพราะว่าไพ่กามเทพมาแล้วค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก มีโอกาสที่จะพัฒนาจากคู่รักไปสู่ครอบครัวในอนาคต แต่ที่สำคัญนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นน่ะจะต้องเป็นคนที่มีความผูกพันกับคุณมานานแล้วพอสมควร มี เอ่อ มีการดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี มีความรู้สึกที่ว่ามันยืดหยุ่นได้ในเรื่องของการคบหาดูใจ คำว่ายืดหยุ่นได้ค่ะ คือคนที่รู้จักที่จะให้อภัยรักแบบเข้าใจ รักแบบดูแลเอาใจใส่ เป็นห่วงเป็นใยกัน เป็นที่ปรึกษาที่ดีซึ่งกันและกัน แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือต้องเป็นคนที่มีความจริงใจด้วย ถึงจะเป็นคู่ครองคนรักที่จะเหมาะสม แล้วมีโอกาสค่ะ ที่ความรักของคุณเนี่ยจะมีความสุขสมหวัง ไพ่กามเทพนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่รักที่ดีค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณไปเจอคนที่ไม่ใช่อะค่ะ คือเรียกว่าคำว่าคู่รักเนี่ยค่ะ มีได้ทั้งคู่แท้และคู่เทียมนะคะ แต่ถ้าคุณไปเจอคู่เทียมอะค่ะ หรือคนที่ไม่ใช่อะ คนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์จริงใจ คนที่ไม่ได้หวังที่จะผูกพันอะไรเลยอะค่ะ มันจะเปลี่ยนจากความรักที่มีความสุขสมหวังกลายเป็นความกลายเป็นความสับสน ความลุ่มหลงในเรื่องของความรัก แล้วก็หาคำตอบได้ยาก แล้วถ้ายังไม่พร้อมก็มีโอกาสที่จะมีลูกตามมาค่ะ ตรงนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเฉพาะเจาะจงของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นเพียงข้อควรระวังค่ะ แต่ในทางกลับกันค่ะ ทางด้านบวก ถ้าคุณได้เจอคนที่มีความจริงใจ มีความปรารถนาดีต่อกัน เป็นคนที่ผูกพันกันมานานแล้วพอสมควร คบหาดูใจกันมานานแล้วพอสมควรนะคะ มันมีโอกาสที่คุณสองคนนะคะจะพัฒนาจากคู่รักมาสู่ครอบครัว แล้วก็ <coughs> มีครอบครัวที่น่ารักอะค่ะ มีโอกาสที่จะแบบว่ามีมีลูก มีลูกที่จะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเด็กที่จะมาสร้างความสุข ทำให้ความรักของคุณเนี่ย เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นในอนาคตค่ะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่มาพร้อมกับความสุขสมหวังนะคะ ถ้าคุณได้เจอคนที่รักจริงหวังแต่ง ถ้าคุณได้เจอคนที่ซื่อสัตย์จริงใจ ความรักดีๆมีอยู่จริงค่ะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีๆนะคะ พยายามมองให้ขาดระหว่างคู่แท้กับคู่เทียม เพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนเช่นเดียวกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ คนโสด คุณมีเสน่ห์เลือกได้อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกทั้งทีนะคะ ก็ขอให้ได้เจอคนที่ดีไปเลยค่ะ ถ้าเจอคนไม่ดีก็เลือกที่จะไม่มีซะดีกว่าค่ะ แน่นอนค่ะ ความรักและความสุขสมหวังเนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าคนสองคนนะคะ ขาดความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันค่ะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คุณและครอบครัวของคุณนะคะ ดูแลเอาใจใส่ให้คำปรึกษากันเป็นอย่างดีค่ะ เป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นน่ารัก ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้หรือว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์วางแผนที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวกันพ่อแม่ลูกไปแบบครอบครัวนะคะ ไปช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไปเดินทางแบบเดินทางไกลไม่นานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณและครอบครัวของคุณนะคะ รู้สึกแบบมีความสุข เป็นภาพความทรงจำที่ประทับใจ เป็นความอบอุ่น เป็นช่วงเวลาดีๆของครอบครัวค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จ มีความสุขสมหวัง สมปรารถนาในเรื่องความรักค่ะ มีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นและก็มั่นคงค่ะ ค่ะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปที่ดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ